เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับตัวละครบูคิด Super EZA นะครับซึ่งตัวละครนี้หลังได้ Super EZA แล้วก็เป็นตัวที่ดีมากๆ สมควรมีติดทีมไว้เลย เพราะว่าตัวละครนี้สามารถ support ให้กับเพื่อนได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งความสามารถจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งในส่วนของ Leader Skill กับไม้ตายเนี่ยก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะครับไม้ตายก็ทำ damage immense แล้วก็ลด defense ศัตรูนะส่วน Passive Skill นะครับก็จะมี Attack กับ Defense ตั้งต้น 150%แล้วก็จะได้โอกาส cri บวก 20%แล้วก็ลด damage 20%นั่นเอง แล้วก็จะได้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้น 250%เมื่อยิงไม้ตาย แล้วก็เมื่อมี HP เนี่ยเท่ากับหรือมากกว่า 70%เพื่อนในทีมก็จะได้ cri บวก 2 แล้วก็ Attack กับ Defense บวก 50%แล้วก็ตัวละครตัวดีนะครับจะได้ cri เพิ่มอีก 1 แล้วก็ Attack กับ Defense เพิ่มอีก 10%แล้วก็ตัวละครตัวร้ายนะครับจะได้ cri เพิ่มอีก 2 แล้วก็ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับก็คือถ้าเกิดเลือดมากกว่า 70%เนี่ยตัวละครตัวร้ายนะครับจะได้ cri บวก 4 แล้วก็ Attack กับ Defense บวก 70%เลยนะส่วนตัวดีนะครับจะได้ cri บวก 3 แล้วก็ Attack กับ Defense เนี่ยจะบวกสูงสุดถึง 60%คือเป็นตัวละครที่ sup ให้ได้ดีมากๆ ถัดมานะครับเมื่อ HP เนี่ยเท่ากับหรือต่ำกว่า 69%ตัวละครในทีมนะครับจะได้ cri บวก 1 แล้วก็ Attack Defense บวก 30%แล้วก็ตัวละครตัวดีจะได้ cri เพิ่มอีก1นะครับแล้วก็ตัวละครตัวร้ายก็จะได้ cri บวก 1 แล้วก็ Attack Defense บวก 20%นั่นเองนะครับซึ่งการ support ของตัวละครนี้ก็คือดีมากๆสำหรับตัวร้ายนะครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเลือดเท่าไหร่เนี่ยตัวละครตัวร้ายก็ได้ support Attack Defense เยอะอยู่ดีนะครับแตกต่างจากตัวดีที่ถ้าเกิดเลือดสูงนะครับตัวละครตัวดีเนี่ยก็จะได้ Attack Defense ที่เยอะมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดเลือดต่ำนะครับก็จะได้ Attack Defense แค่ 30%เท่านั้นอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของการ support นะครับ ถัดมานะครับตัวละครนี้จะได้โอกาส cri เพิ่มขึ้น 20%แล้วก็ลด damage เพิ่มขึ้น 20%สูงสุด 40%ทั้งคู่ ทุกครั้งที่ตัวละครนี้โดนโจมตีครบ 2 ครั้งใน battle นะครับ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับ จะทำการฟื้นฟู HP เนี่ย 10%ในตอนจบ turn ทุกครั้งที่ตัวละครนี้โดนโจมตี 2 ครั้งหรือมากกว่าใน battle นะครับความสามารถนี้ใช้ได้ 1 turn ต่อ 1 ครั้งนี่ครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับความสามารถของบูคิดตัวนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ทำมาได้ดีมากๆ คือนอกจากจะสามารถ support ให้กับเพื่อนในทีมได้แบบดีมากๆแล้วนะครับ ตัวละครมันเองก็มีการเอาตัวรอดที่ดีอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าในช่วงต้นเกมถ้าเกิดไปเจอกับศัตรูที่แบบตีหมู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนหนักหน่อยก็ระวังนะครับ คือขอแค่อย่าให้มันโดนตีในช่วงต้นเกมที่แบบลด damage ยังไม่ได้เยอะๆประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าโดยรวมที่เหลือคือดูดีแล้ว เพราะว่าขอแค่มันได้ยิงไม่ตายนะครับ ตัวละครนี้ก็จะมี defense ที่สูงมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดมันโดนตีครบ 4 ครั้ง ตัวละครนี้ก็ได้โอกาส cri เพิ่มขึ้นอีก 40%แล้วก็ลด damage เพิ่มขึ้นอีก 40%รวมจากของเดิมก็จะเป็น 60%ซึ่งเป็นอะไรที่สูงมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ทำมาได้ดีเลยนะสำหรับการ Super EZA ครั้งนี้นะครับถัดมาในส่วนของการอัพ potential นะครับ ตัวละครนี้ผมอัพเป็นหลบเลเวล15 แล้วก็ cri เลเวล15 แล้วก็เบิ้ลเลเวล8นะครับ เพราะว่าตัวละครนี้ก็มีทั้งโอกาส cri มาให้ใน passive อยู่แล้ว แล้วก็การเบิ้ลไม้ตายของมันเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นการหลบถือว่า น่าจะดูดีที่สุดแล้วละมั้งสำหรับผมนะก็ถ้าเกิดใครต้องการอัพแบบไหนก็เลือกอัพได้เลยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะโอเคแล้วก็ในตอนนี้เราอยู่ที่ด่านของ Supreme Battle โกฮังนะครับแล้วก็ทีมที่ใช้เนี่ยเป็นทีม 200% โดยมีตัวละครมาจินบูตัวนี้เป็นผู้นำนะเราก็ในด่านนี้ครับผมก็จะมาทดสอบทีม Artificial Life Form แบบจอมันบูทั้งทีมนะว่าในปัจจุบันนี้มันจะเก่งแค่ไหนนะครับส่วน defense ตั้งต้นของคิดบูตัวนี้จะอยู่ที่ 201,000 นะครับหลังยิงก็จะมีการบวก Attack กับ Defense อีก100เอ้ยไม่ใช่100 250% แล้วก็จะมีจากไม้ตายอีก 50% คือหลังยิงเนี่ยบอกได้เลยว่า Defense เยอะมากๆนะครับแต่ก็คำนวณแบบยังไงอะคร่าวๆนะอยู่ที่ประมาณ1ล้าน <laughs> คือไม่รู้ว่าคำนวณถูกหรือเปล่านะแต่ว่าผมอุ้ย9ล้าน6เลยเหรอ คือจากที่ผมคำนวณได้มาอยู่ที่ประมาณ1ล้านเลยนะเพราะว่าจาก 201,000 ตั้งต้นใช่ไหมแล้วก็จะมีการบวก 250% อีก เราก็จะบวกอีก 50% อีกทำให้ defense เนี่ยมันจะสูงมากๆนะฮะแต่ว่ามันจะเป็น1ล้านจริงๆหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ก็ประมาณนั้นแหละคือ defense มันจะเยอะมากๆนะครับแต่ข้อเสียของมันเลยคือ defense มันเนี่ยในช่วงก่อนที่จะยิงไม้ตายเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ก็นั่นแหละมันต้องยิงไม้ตายก่อนนะแต่ข้อดีของ13ล้านเลยเหรอ โอเคโดนตี1ที2ทีได้โอกาส cri แล้วก็ลด damage เพิ่มนะครบและเรียบร้อยซึ่งโอกาส cri แล้วก็ลด damage ที่ทำได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 60% นะครับคือตั้งต้นอยู่แล้วเนี่ย 20% ทั้งโอกาส cri แล้วก็ลด damage แล้วก็ทุกครั้งที่โดนตีครบ2ครั้ง มันก็จะได้การลด damage แล้วก็โอกาส cri เพิ่มขึ้น 20% สูงสุด 40% ทำให้โอกาส cri แล้วก็ ลด damage เนี่ยมันจะทำได้สูงสุด 60% นะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวให้บูตัวนี้ยืนด้านหน้าไป แต่รู้สึกว่าขีล้นมากๆเลยนะคือมันลิงก์ด้วยกันได้ดีขนาดนั้นเลย <laughs> โอเคเปิดมาโดนไม่ตายนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก โดน 150,000 เท่านั้น ทำการ stack defense ไป นี่ โอเคแล้วก็ เบิ้ลปกติแล้วก็เบิ้ลไม่ตายนั่นแหละสวย stack defense เพิ่มนะฮะนี่ มาดูกันว่าทีมนี้คือจะสามารถผ่านโกฮังบีสได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดผ่านได้นะครับ mission Artificial Life Form ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะแต่ก็ต้องทีมแบบทีมดีในระดับนึงอ่ะตัวต้องพร้อมนะ <laughs> เพราะว่าอันนี้คือตัวแต่ละตัวนี้ก็คือตึงๆทั้งนั้นแล้วนะครับอาจจะมีตัวของ บูซูเปอร์บูตัวนี้ที่ถ้าไม่ได้ปลดทางก็อาจจะเล่นลำบากหน่อยนะครับ เรียบร้อยจบแล้ว phase แรกใน phase ที่2นี่แหละคือความน่ากลัวเนี่ยนะ โอเค เราสามารถเปลี่ยนร่างได้แล้วแต่ว่ายังละกัน defense ตอนนี้อยู่ที่ 503,000นะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เท่าเดิมแหละ link skill ที่ได้ทั้งหมด4ลิงก์นะครับแล้วก็ตัวละครมันเนี่ยมี Big Bad Boss ด้วยคือถ้าเกิดตัวละครนี้สามารถเปลี่ยนร่างเป็นบูฮังได้ตัวละครนี้ก็จะได้ลิงก์เพิ่มแล้วก็ defense ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะโอเคมา ทำการลุยกันเลยดีกว่านะครับแต่จริงๆนะจากที่ผมคิดดูแล้วนะไอ้ defense 1ล้านเนี่ยอาจจะเกินจริงไปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ขอพูดไว้ก่อนว่าคือตอนเนี้ย defense ที่เราเห็นอ่ะมันเกิดจากการคำนวณ link skill แล้วซึ่งผมจำไม่ได้นะว่าไอ้ link skill กับหลังยิงไม่ตายจาก passive เนี่ยมันคำนวณช่วงไหน คือหมายถึงว่าอันไหนคำนวณก่อนคำนวณหลังอันนี้คือผมไม่แน่ใจก็ใครที่รู้ก็สามารถบอกได้นะอันนี้คือผมจำไม่ได้จริงๆนะก็เอาเป็นว่าคือ defense หลังยิงไม่ตายเนี่ยมันจะมีสูงมากๆแล้วกันจำไว้แค่นี้ก็พอนะครับแต่ก็พยายามอย่าให้มันโดนตีก่อนแล้วกันคือตัวละครนี้ถ้าโดนตีก่อนน่ะมันก็จะโดนหนักแหละถึงแม้ว่าจะมีลด damage 60% นะครับแต่ว่า defense แค่ 200,000 ในปัจจุบันนี้มันก็ไม่ได้เพียงพอขนาดนั้นแล้ว คือถ้าไปเจอศัตรูที่ตีหมู่เนี่ยก็อาจจะ โดนหนักหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นตายผมคิดว่าไม่น่าจะถึงขั้นตายหรอกคือมันมีลด damage อะ <laughs> ประมาณนั้นฮะแต่ว่าถ้าเกิดช่วงต้นเกมที่แบบโดนก่อนที่จะได้ลด damage เพิ่มเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นอะเจ็บหนักอยู่เพราะว่า defense มันไม่พอจริงๆนะฮะ ทำการเบิ้ลไม่ตายอีกโดนไม่ตายแต่ว่าหลบได้นะฮะ แล้วก็ยิงไป13ล้าน cri ไหมไม่แต่มันปัด ลืม แล้วอย่างนี้เราจะจบมันตอนไหนวะเนี่ย เพราะส่วนใหญ่ก็มีแต่ blast ทั้งนั้นเลย ตัวที่ไม่ใช่ blast จะมีแค่ตัว บูเทงเมื่อกี้แล้วก็ตัว บูเขียว บูอีวิลเขียวแล้วก็ตัวอะไรนะมิสเตอร์บูนะครับจริงๆถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มี LR Super บูสีฟ้าเนี่ยก็ใส่เป็น Evil บูสีเขียวได้นะเพราะว่าตัวนั้นก็เก่งเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้อยากลองเฉยๆว่ามันจะ work หรือเปล่าโอเค เดี๋ยวให้ ตัวไหนมันดีวะ <laughs> ตัวนี้แล้วกัน ยืนตรงนี้ไปนะครับแล้วก็สีเขียวเก็บไป โอเคลด damage เพิ่มชึบฮิวขึ้นมาอีก แต่คือกว่าจะจบ phase นี้ก็น่าจะนานอยู่นะเพราะว่า มันปัดรัวๆแน่ๆ โอ้ยได้ตีปกติอยู่ก็โอเค มา อีวิลบูตีเท่าไหร่11 ล้านเจ็บคอ นี่ โอเคถ้าโอ้โห <laughs> กำลังจะบอกเลยถ้าเกิดได้เบิ้ลไม่ตายก็คงดีอ่ะแต่มันไม่ได้เบิ้ลเนี่ย โอเคหลบไม่หยุดเลยอ่ะ จัดไปมิสเตอร์บู โอเค มาใน turn นี้เดี๋ยวเรา ทำไงดี defense ตอนนี้อยู่ที่ 660,000 แล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับอันนี้ได้5ลิงก์เลยนะ พลังแบบ 201,000 เท่าเดิม ผมว่าอย่างนี้ก็ได้นะอยากรู้ว่าถ้าเกิดยืนด้านหน้าเนี่ยมันจะแทงไหวไหมก่อนยิงไม่ตายเนี่ย คือขอแค่ไม่โดนไม่ตายแต่กูพูดอย่างนี้กูโดนแล้วแหละ โอ้โดนทีละ30,000ก็ถือว่าเจ็บหนักอยู่นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปคือมัน defense มันไม่ได้พอแล้วในปัจจุบันนี้นะ หมายถึงว่าก่อนยิงไม่ตายอ่ะ ตี11ล้าน11ล้านก่อนที่จะเปลี่ยนร่างว่ะ ติดครีแล้วก็เบิ้ลไม่ตายนะฮะ นี่ ยิงไป ตูมอีกทีนึงไหม อีกทีนึงนะฮะ โอ้โหซัดหน้าไป อย่างเจ๋งอ่ะคือการมาของตัวคิดบู Super EZA เนี่ยทำให้ทีมแม่งแบบดีขึ้นจัดๆเลยอ่ะแต่ว่ามันก็ต้องแบบตัวพร้อมจริงๆอะนะแต่ก็ถือว่ามาเป็นทางเลือกในการจัดทีมได้นะไอตัวบูตัวเนี้ย คือทำให้การจัดทีมมันก็ดูหลากหลายขึ้นนะครับแต่เอาจริงตัวของคิดบู Super EZA เนี่ยจำเป็นต้องมีเลย กูตายเลยปะเนี่ย คือจำเป็นต้องมีเลยนะครับเพราะว่า เป็นตัว support ให้ตัวร้ายที่ดีมากๆอ่ะ คือแบบ sup เยอะจริงๆนะ sup 70% น่ะ ถึงเลือดต่ำแต่ว่าด้วยความที่ทีมบูอ่ะมันจะ heal อยู่ตลอดเวลาเว้ย มันก็ทำให้การ support มันก็คือเหมือนจะได้เยอะอยู่ตลอดเวลานะแต่ถ้าเกิดมันเลือดต่ำจริงๆนะครับมันก็ยัง support 50% อยู่ดีสำหรับตัวร้ายนะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนร่างก่อน โอเค แล้วก็อันนี้ได้4ลิงก์ฉะนั้นก็ให้ยืนตรงนี้ไปแล้วกัน ผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่า โอเคเก็บไป ไม่มีอะไรมาก อ้าวไม่ได้ยิงไม่ตาย โอเคมา18ล้านตีไปเลย ต่อย นี่อาปาก แต่ไม่เบิ้ลไม่ตายเลย โอเคจัดไปคุณบู ต่อให้ตายก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังเหลือตายเกิดอยู่เนี่ย เผลอๆนี่ถ้าดวงดีๆนะสามารถ no item ได้เลยนะครับ แต่เหมือนจะไม่เจ็บเลยอะตอนนี้ <laughs> เหมือนจะไม่เจ็บเลยอะ โอเค เราก็จะ stack ไปเรื่อยๆนะ defense 801,000แล้วส่วน defense ตัวนี้อยู่ที่ 190,000นะครับ โอเคกดไปเลย stack ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะอะไรไม่รู้แหละแต่ stack ไปก่อน กาทำงานไหม โอเคทำงานกาทำงานบวก defense 800,000อ่ะแล้วก็ทำการเพิ่มไปอีก1.1 ล้านตีไปเลย ติด cri สวยแล้วก็อีกทีนึง7 ล้าน ต่อย สุดยอดอะ <laughs> คือเอาจริงนะกำลังคิดนะว่าถ้าเกิดผมมีตัวซูเปอร์บูสีเหลืองที่เป็น sup ให้กับตัวไร้สีเหลืองเนี่ยคือตัวบูเท้งตัวนี้มันจะขนาดไหนวะ แล้วไอ้ตัวคิดบูจะขนาดไหนอีกอะ คือแบบเชี่ยแต่ไม่มีไงไม่มีก็ไม่มี เดี๋ยวรอแรกเอานะฮะโอเคโดนไม่ตายมานะฮะหลังยิงไม่ตายแล้วจะโดนเท่าไหร่ดูดิ ไหนโกฮัง ultimate มันแค่ไหนกันเชียววะโดน 18,000 เท่านั้น แต่ก็ถือว่าโดนหนักอยู่นะเพราะว่าเรามีลด damage 60% แล้วก็ defense หลังยิงเนี่ยมันก็เยอะพอสมควรนะฮะ โอเค อย่างนี้แล้วกัน พยายามไม่เก็บลูกแก้วตามสีนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ Dokkan Mode ไวเกินไป โดนตีมา ไม่เป็นไร ไม่เป็นอะไร หลบอีกหนึ่งที22 ล้าน ต่อยอ้าปาก นี่ เรียบร้อยเนี่ยจบเฟส2มาเฟสที่3ละของจริงละ โอเค ซึ่งใน turn นี้เดี๋ยวเราจะทำการกดใช้ Active Skill ของบูอ้วนไปนะครับ นี่ ง่ำเลยอร่อยเหาะ ทำ damage ไม่ได้ก็จริงแต่ว่าไม่สนใจ ทำการเปลี่ยนร่างเป็นบูฮัง มา defense อยู่ที่1.4 ล้านส่วนตัวนี้1.7 ล้าน โอเค แล้วก็ บูอยู่ที่240,000นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพลังโจมตีจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าตัวของบูฮังมันต้องได้ต้องดู turn หน้า กดไปเลย พลังโจมตีเท่าไหร่คิดบู15 ล้านครับเกือบ16 ล้าน โอเคเบิ้ลไม่ตาย16 15 ล้านเหมือนเดิมไปแหละ17 ล้านตัวนี้ ขนาดไม่ได้ลิงก์ LR เนี่ย ถ้าได้ลิงก์ LR จะขนาดไหน บนไม่ตายอีก11 ล้านนี่ เจอไป บอลใหญ่นี่ ตีเข้านะฮะ <laughs> ปกติตีไม่เข้านะถ้าไม่มี support เนี่ย การมาของ support ทำให้ตีเข้าเลย อีกทีหนึ่งเบิ้ลไม่ตายนี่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  เชี่ยเล่นสนุกขึ้นเยอะ คือปกติอ่ะจะเห็น damage แม่งขึ้นศูนย์เว้ย แบบครั้งสองครั้งอ่ะมันต้องเห็นแหละ แต่พอมาในรอบนี้คือตีเข้าตลอดต่อให้ไม่ติด cri นะ นี่ศูนย์ <laughs> มา ต้องติด cri แล้วป่ะถ้าติดนี่คือทำ damage ได้เลยอ่ะ เพราะว่าโจมตี9ล้านอ่ะ ศูนย์ โอเค เราเปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้นะ ไอ้ตรงกลางเนี่ยฉะนั้นเราก็ให้ตัวนี้แทงไปเลยแล้วกัน ดูความสามารถให้เต็มตาซะ ได้ <laughs> โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว เน้นเอาตัวรอดไว้ก่อนเนี่ย โดนไม่ตายติดซีลแต่ว่าใน turn นี้เราไม่ได้ใช้ Dokkan Mode นะ โดน 550,000 22 ล้านตีไปเลย ติด cri ไม่เจ็บแต่ว่าด้านหลังนี้ไม่แน่นะถ้าไม่ติดการ์ดเนี่ยผมว่าน่าจะเจ็บอยู่9 ล้าน 1ตีไปเลย เฮ้ยยังไหว อ้าว <laughs> อ้าว แต่น่าจะจบแล้วแหละ กดไปเลยนะฮะ no item แต่ใช้ active skill เรียบร้อยแล้วมั้ง อ่ะแล้วก็ทำการเก็บ <laughs> เก็บขนมหวานไปเนี่ย ฮิวขึ้นมา defense ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 1.9 ล้านนะฮะเกือบ <laughs> เกือบ2 ล้านอ่ะบูเทงอ่ะเออบูฮังอ่ะ เชี่ย พลังอะไรครับเนี่ย
本気を見せてやる。
โอเค fail หนึ่ง
全力でいくぞ。
ไม่เป็นไร มาดูกันว่าพลังโจมตี6 ล้านตีเข้าหรือเปล่า ก็ยังเข้าแหละ <laughs> ก็ยังเข้าแหละแต่ว่านี้น่าจะไม่เข้าแล้ว เพราะเมื่อกี้มันคูณ damage นะฮะ27 ล้าน ไม่มีลิง LR ถ้ามีลิง LR น่าจะเกือบ30 ล้านได้อยู่ เคลียร์ไหมล่ะ อีกทีหนึ่ง12 ล้าน ให้มันจบเถอะน่าจะจบแล้วแหละ ไปอีกทีนึง12 ล้านเช่นเดิม ตีไปเลยนะฮะ อีกทีนึงไหม ไม่แต่14 ล้าน โอ้โหยังไม่ตายโถ อ้าวโดนล็อกอีก แต่แล้วอย่างไรก็ให้ตัวนี้ยืนไปเลยดิ ยังไงก็สามารถตายเกิดได้อยู่แล้วอะ ใช่ไหม ใช่ ก็มาเลยดิ defense โคตรมหาศาลอะ แต่ตายอยู่ดี โอ้โหมันล็อกด้านหน้า คือเหมือนจะไม่ให้ชนะ <laughs> เหมือนจะไม่ให้ชนะ เดี๋ยวดูนะ มาดิ เรียบร้อยนะฮะ คือมันชนะได้ไหมถ้ากดไอเทมอะ แต่คือมันล็อกไว้แล้วว่าเราต้องแพ้ โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวละคร Super EZA Blue Kid นะครับก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ